พี่ชาบู ไปทำอะไรมา น้ำหนักลดลงหรือเปล่า ทำไมดูผอมลงจังเลย พี่ชาบู
จริงนี่โชจู พี่ดูผอมลงจริงนี่ แล้วพี่จะทำยังไงล่ะทีนี่ คงไม่มีสาวไหนมาชอบพี่ สาวยิ่งแต่ชอบคนอ้วนคนอวบคนตุ้ยนุ่ย พี่ยังคิดไม่ออกเลยโชจู ช่วยพี่คิดเด้ง
เอาอย่างกันนี่ไหมล่ะพี่ชาบู ออกกำลังกายไง ยกดัมเบล มันช่วยทำให้ขยายพุง กินข้าวได้เยอะ เดี๋ยวโชจูจะไปหาดัมเบลมาให้พี่ชาบูเด้อ
เอาอย่างกันนั่นนี่ โชจู พี่ออกกำลังกายก็ได้ โชจู อย่าลืมไปหาดัมเบลมาให้พี่เด้อ พี่คิดมากกลุ้มใจจะแย่อยู่แล้วโชจู
นุช นุช
เป็นอะไรสุดสวย
นุช ไปดูลุงชาบูหน่อยเร็ว ลุงชาบูเอาอะไรมันนอนยกออกกำลังกายก็ไม่รู้ ยกไปยกมา เป็นลมสลบไปเลยตั้งนานแล้ว
ไหนชาบูอยู่ไหน
นุช ตามสุดสวยมาเร็วๆ ตามมา
ชาบู ชาบู เป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไร แค่ยกดัมเบลเฉยๆ ไหนดัมเบล นี่ไงดัมเบล นี่มันที่ฝนเล็บแมวไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ นี่คือดัมเบล โชจูบอกว่าถ้าเอามายก จะช่วยให้ขยายพุงกินข้าวได้เยอะ โอ้ย ก็พากันหาทำกันไปทั่วเลยเนาะ ยกไปยกมา เราก็เลยเผลอพักสายตาไปสักแป๊บใหญ่ๆ นึง แค่ครึ่งวันเอง